เห็นเนี่ยแม่จัดดอกไม้ฝีมือแม่ผมครับ เมื่อวานมีคนส่งมาให้พี่เกียวเป็นถาดสี่เหลี่ยมแม่มาจัดใหม่เป็นถาดวงกลมพี่จอจะต้องรีบกินแล้วรีบออกไปเลือกตั้ง
ไปเรียนเทควันโดเมื่อเช้าเป็นยังไง
สนุกดี
<laughs> นะครับ ลอง basic ดู ไป
ทำไมมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยวะไข่เยอะแฮมเยอะขนมปังใหญ่เอาล่ะจะต้องอ้าแบบ epic bite อีกแล้วอ่ะ
Warm ก่อน warm up ก่อน
เหมือนตัวเองเป็นไททันเลยวะ อร่อย
จบแล้ว ยากไหม หันมาคุยก่อนสิไอ้หาวยากไหม
ไม่ค่อยยาก
ไม่ยากอ่ะชิววะ
มันก็ชิลนะ
เดี๋ยวได้อีกเรื่อยๆป่ะ
ได้นะ
มันยังเป็นแค่เริ่มต้นครับมันก็เลยลักษณะเป็นคล้ายๆเกมอะนะให้เขาเข้าใจ logic แบบค่อยๆต่อถ้าเป็นเริ่มแบบ coding เลยนั่นแหละมันคนละเรื่องกันก็ไปเรื่อยๆครับอันนี้เหมือนแบบเรียนมันเป็นหลักสูตรเขาก็เหมือนหยอดยาอยู่แล้วอะเนาะพาลูกไปกินข้าวแล้วไปเลือกตั้งดีกว่า
ไปเลือกตั้งต้องร้องเพลงอะไรวะ 11:55 พอดีแปลว่าอะไรวะ 11:55 พอดีมันไม่น่ามีคำว่าพอดีกับนาทีที่55อุ้ยร้อนร้อนอ๋อพี่จอร์จเลือกใกล้มากเลยพี่จอร์จบ้านอยู่ซอย9พี่จอร์จไปนี่แค่ซอย1เอง
เอาละเอาละเรามาใช้สิทธิ์นะเรามาใช้สิทธิ์นะเบอร์ไหนดีนะเบอร์ไหนดีนะเบอร์ไหนดีนะ นี่ก็เบอร์ไหนดีนะเบอร์ไหนดีนะเบอร์ไหนดีนะ
เรียบร้อยเป็นการเลือกตั้งที่ร้อนมากที่เสียเวลานี่ไม่ใช่อะไรเสียเวลาพยายามที่จะพับให้ตรงที่สุดพี่จอร์จเป็นอันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็พาพี่เกี่ยวไปเลือกโอ้พี่จอร์จน่าจะถัดไปอีกสัก2เบอร์นะพี่จอร์จได้เลขสวยเลยถ้าถัดไปอีก2คนนี้พี่จอร์จได้500ดูเลขมันแข็งแกร่งดีนี่พี่จอร์จได้498ไปซื้อดีกว่า498
เรียบร้อยเลือกเรียบร้อยครับเห็นว่าเดี๋ยวเขาจะนับกันตรงนี้เลยในแต่ละเขตก็ตามปกติเนาะนับก่อนแล้วค่อยส่งส่วนกลางแต่ทีนี้เนี่ยตอน5 โมงเนี่ยเราควรจะไปที่เขตเพราะว่าพวกเลือกตั้งล่วงหน้าเขาจะนับที่เขตเลยมั้งงานอย่างนี้ต้องโทรหาคนนี้ก่อน เนี่ยเดินมันรออยู่ริมถนนเนาะ โอ้แล้วทำไมใส่หมวกกันน็อกมา <laughs> ทำไมใส่หมวกกันน็อกมา <laughs> ไปดูเลือกตั้งต้องไปกับคนนี้ครับ
เรียบร้อยกลับมาถึงบ้านครับพาพี่จิ๋วไปเลือกตั้งแล้วพี่จอร์จว่าจะ cancel ยิมเพราะว่าร่างกายบอกว่ากูจะพักขอพักหน่อยเราเดินทันมาตลอดอาทิตย์ใช่ไหมแล้วทีนี้เมื่อวานใส่จักรยานหนักไปหน่อยรู้สึกตื่นมาแล้วขาแม่งล้าวไปหมดเลยตั้งแต่ตูดต้นขาน่องแข้งแล้วก็เริ่มดอมของเมื่อวานครับ ยังพอมีเวลาก่อนไปญี่ปุ่นได้อีก2ทีก็โอเควันนี้พักดีกว่ามันบริหารจัดการเวลาไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวพี่จอร์จก็ต้องออกไปพาพี่จิ๋วไปดูเรื่องซื้อของบ้านพี่จิ๋วรู้สึกว่าเมื่อวานเป็น cheat day ที่ไม่ค่อย cheat day ก็อาจจะออกไปอีเกียแล้วก็ไป cheat meal ที่อีเกียซะหน่อย ให้มันสมกับคำว่า cheat
เอาละเอาละมาเขตใหญ่ครับตรงวัดธาตุทอง ว่ายังไงมาดาม
กรุงเทพมหานครเขต4ค่ะ
เป็นเขตที่น่าจับตาที่พี่สื่อมากันเยอะฮะ
วัฒนาคลองเตย เป็นสื่อหลักเลยค่ะ
สื่อหลักเลยมีช่อง7ในช่อง3เท่าที่เห็นนะฮะ
เดี๋ยวเราจะได้มาดูว่าแบบวินาทีการปิดหีบว่าเขาจะขานยังไงอะไรยังไงตอนนี้ถ้าพื้นที่กรุงเทพนะก็คือเขตไหนนับเขตนั้นแต่สำนักงานเขตเนี่ยจะนับเฉพาะเลือกตั้งล่วงหน้าดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องไปเหมือนกันส่วนใหญ่คนจะมาจับตามองที่หน่วยเลือกตั้งไงเดี๋ยวเราค่อยไปเราขอดูว่าการปิดหีบในหน่วยเลือกตั้งหลักเนี่ยจะเป็นยังไงก่อน
เขาจะเริ่ม นี่5 โมงยัง อ๋อ เลือกตั้งล่วงหน้า พอเป็นเรื่องการเมืองปั๊บนี่ก็จะเจอเลยนะ
ใช่ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ไม่
ร้านทุกอย่าง20เป็นสปอนเซอร์
6,000 ล้านเอ้ยสั่งจาก Shopee นั่นแหละ Shopee Lazada
ร้านทุกอย่าง20 บาท
ขึ้นป้ายแล้วครับขึ้นป้ายแล้วครับ
เหมือนตอนเลือกตั้งสภานักเรียน แล้วก็การไม่ต้อง เนี่ยเราอยู่ในยุค
ทำไมเทคโนโลยีกล่องหีบเรามันดูทุเรศลงทุกปีจำได้ไหมตอนเด็กๆหีบเหล็กปะ
4.0 เราใช่เราใช้หีบแล้วก็ปุ๊บ
หีบเหล็กสีเขียวแล้วมีกุญแจล็อก แล้วปัจจุบันเป็นยังไง
เหี้ยนั่นไงไม่ใช่
หีบกล่องกระดาษมันมียุคหนึ่งที่เอาเครื่องกดด้วยนี่เป็นเครื่องดิจิตอลอ่ะ
โอ้ย ใช่หนูใช้เครื่องนั้น
ของพี่อ่ะโดนหมดทุกเครื่อง
เลยรู้สึกว่าในระบบโรงเรียนอะยังทันสมัยกว่าระบบประเทศ
ก็ดูเลือกใครมาทำมันตามคนที่ตั้งมานึกออกปะคนที่เขาไว้ใจก็จะเป็นคนประเภทเดียวกับเขาเขาก็ตั้งคนแบบนั้นมาเป็นเรื่องปกติ
ไม่ใช่ตอนแรกหนูอะคาดหวังว่าไอ้ที่นับคะแนนอะมันต้องไม่ใช่แบบนั้นสิแต่พอมาเห็นปุ๊บเอ้ยเว้ยมันไม่มีความแตกต่างอะไรเลย
เฮ้ยนี่ประเทศไทย 4.0 น่ะ
<laughs>
4.0 คือหารนะ
หารย้อนกลับไป
หารย้อนกลับไปอีก4 ปีอ่ะเรายังจะเป็นอย่างนี้อยู่ไหมนี่คือคำถามปีนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วแหละเริ่มขานคะแนนแล้วครับใบแรกจากหีบ
มา เดี๋ยว
ใบแรกของหีบ
31บัตรดีค่ะ
ฮะ
มีคนโป๊ะหนึ่งคน
ทำไม
พี่เขาตบมือ
<laughs> เราไม่ถ่ายพี่เขาแล้วกันเย้31ออกแล้ว
29บัตรดี
อันนี้นับแบบ เขตนะครับนับแบบเขตนับแบบเขตจริงๆมันสำคัญมากนะแต่เราเฮยากเพราะว่าจำเบอร์ไม่ได้
เราจำได้แต่ปาร์ตี้ลิสต์
<laughs>
อันนี้
ขานครั้งเดียวนะขานครั้งเดียว
บัตรดี
ขานทวน
ใหม่นะคะบัตรดี31
ดีนะครับมีเหมือนแบบเจ้าหน้าที่มาช่วยบอกด้วยว่าขานว่าบัตรดีหรือบัตรเสียขานครั้งเดียวแล้วก็ขานเบอร์แล้วก็คนเขียนกระดานก็ทวนอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าคนโชว์บัตรแล้วขานสองรอบเนี่ยเดี๋ยวมันจะจดผิด
เขากำลังตัดสินใจกับใบนี้อยู่
ฮะ
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พูดแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดหรือเปล่าคะ
ต้องลงตะกร้านี้ครับ
บัตรดีเบอร์
ต้องลงตะกร้า
แล้วเมื่อกี้เขาจะบอกว่าบัตรเสียไงไม่
ไม่เขาไม่ออกเสียง
ใช่เขาต้องไปลงไม่ออกเสียงแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าจะบัตรเสียไง
มันเสียไม่ได้สิ
ใช่ฉันก็เลยเสียงดังไปใส่เขาไง <laughs> เอาฉันออกจากตรงนี้เดี๋ยวฉันจะโวยวาย
หน่วยนี้พี่ๆสื่อเยอะมากอันนั้นยังติดไม่เสร็จ เราไปหน่วยอื่นดีกว่า ย้ายจากหน่วยตรงวัดท่าทองนะย้ายมาตรงนี้โอ้ยบัตรดีเบอร์2บัตรดีเบอร์2เยอะโอ้ย รวมไทยสร้างชาตินะแต่เบอร์31เบอร์31สกอร์
แค่หนูย่างว่าสื่อไม่ได้มาแบบ
แต่ชาวบ้านเยอะอยู่นะจริงๆหน่วยนี้ก็โอเคอยู่ปะ
บัตรดี31บัตรดี31ค่ะ
ยังห่างอยู่ครับยังห่างอยู่ก้าวไกลมาขนาดนี้ รวมไทยสร้างชาติได้เท่านี้นะฮะ
บัตรดี29บัตรดี29ค่ะ
เราว่ายังไง
ไปต่อค่ะ
สุดท้ายแพ้ใจตัวเองครับ cardio อยู่ดี 1 ชั่วโมงครับ ที่แรกว่าจะพักใช่ไหมเขาเรียกว่าการไปกิน cheat meal แบบมียุทธศาสตร์ <laughs> ใช้ศัพท์ in trend cardio ไปก่อนเพื่อสร้างความสุขอันสูงสุดของ cheat meal plan ว่าจะไปกินหมูทอดครับชวนพี่จิ๋วกินหมูทอดอยากกินไอวากัวโอ้แต่ตอนนี้เหนียวมากอากาศแม่งโคตรร้อนโคตรอบไปอาบน้ำออกไปอีเกีย
มาอีกที่ครับมาอีกที่ครับโอ้ตรงนี้คนเยอะมาก active กันจัดๆโอ้นี่เบอร์5เยอะนะครับคูหานี้ เบอร์31ครับผม อันนี้เป็น นอกราชอาณาจักรนะฮะต้องจับดูตาดูนะครับเพราะมีการฉีกซองต้องค่อยๆนะครับ เมื่อกี้อิสระกับโซเฟียเพิ่งลงโซเชียลไปว่าสำนักงานเขตคลองเตยจุดนี้นะครับมีหลายคูหามากแล้วมาจากนอกราชอาณาจักรส่วนหนึ่งด้วยที่อยู่ตรงนี้
แล้วก็ของล่วงหน้าด้วย
ใช่ใช่ก็ยังคนยังไม่พอแต่ลงโซเชียลไปแล้วใช่
มาก
ลุ้นกันว่าจะมีคนมาจับตาเยอะมากน้อยแค่ไหน
ไม่มีคนดู
ไม่มีคนดู นี่นอกราชอาณาจักร5คูหาแล้วนะ
ใช่นั่นแหละมีแค่คนเดียว
เนี่ยแล้วมาออกันข้างหน้าตรงนี้อยู่เยอะอยู่ข้างหน้ามันนับก่อนแหละ โอ้นอกราชอาณาจักรหมดเลยนี่ก็นอกราชอาณาจักร
นี่ไงของคลองเตยอย่างเดียว ไปเยี่ยคลองเตยอย่างเดียว67ที่
คลองเตยอย่างเดียว67ที่
นี่ไง
คือแค่ตรงนี้ก็10ตรงนี้10แล้วคนไม่พอครับคนไม่พอ
ใช่ เฉพาะคลองเตยอ่ะ67เต็นท์อ่ะ
ขาดคนจริงๆอ่ะลงโซเชียลไปแล้วอิสระก็ไม่ได้เสียงดังขนาดนั้นนะอันนี้คืออิสกับโซเฟียนี่ดูกันคนละฝั่งอยู่ครับผมดูข้างหลังโซเฟียดูฝั่งนี้เฮ้ยดีอ่ะเขามีแบบบอกด้วยเนาะ
อ๋อเมื่อกี้ไงหน่วยที่6เมื่อกี้ที่เราไปอ่ะอันนี้คือเหมือนสกอร์กลางว่าเขารับมาจากเนี่ยตรงเนี้ย center เนี่ยเวลานี้นะ แล้วเดี๋ยวเขาจะ
มาส่งหีบคืนเวลาอะไร
ใช่ใช่เพราะว่านี่เป็นเหมือน center ของแบบ
อันนี้คือ center ของวัฒนาคลองเตย
ใช่หน่วยเลือกตั้งที่4
แต่ดูคะแนนก็ลุ้นอยู่
อย่าชะล่าใจ
อย่าชะล่าใจเพราะเขาแจกกันไปล่วงหน้า <laughs> เราไปดูมาหลายๆคูหาเนี่ยเราก็ลุ้นอยู่ว่าให้ผลรวมเนี่ยฝั่งประชาธิปไตยชนะ
วาระดีครับวันนี้ได้เลือกตั้งครับผมก็เลยถือโอกาสช็อปซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเสื้อ4ตัวกางเกง4ตัวมั้ง
เริ่มจากครีม
ฟิล์มมือถือเปลี่ยนฟิล์มด้วยเพราะวันก่อนฝันว่ามือถือพังแล้วก็ทำตื่นมาทำร่วงแล้วฟิล์มก็แตกแล้วก็ไปเปลี่ยนฟิล์มแล้วได้ถุงเท้ามา2คู่แล้วก็ได้กางเสื้อมา2ตัวนั่นแหละมึงรวมๆกางเกง 4-5 ตัวเสื้อ 4-5 ตัวคือพอเราตระหนักรู้แล้วไงว่าการ cardio ทุกวันเนี่ยมันกินทรัพยากรอยู่เหมือนกันบางทีมันเกิดอาการไม่พอครับก็เลยเติมสักนิดหน่อยฉันหิวหมูทอดแล้วจะไปกินหมูทอด
เธอหิวหมูทอดเหรอ
ใช่
ฉันก็หิวหมูทอดมานานแล้ว
จะไปกินหมูทอดแล้ว
นี่ครับอีกจุดหนึ่งมีนักการในห้องด้วยว่ะ โอ้ ตอนนี้คนดูเยอะคนดูเยอะ
น้องกะทิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเราเจอนะ
เราเจอน้องกะทิ
กะทิ แก๊งจือปากเหรอ
ใช่ใช่แก๊งจือปากแก๊ง
แก๊งยี่หวีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็พยายามเดินดูนะฮะ
บาที เบอร์31
โอ้ตรงนี้คนเยอะอยู่นะค่อนข้างโอเคนะ
ขอบคุณอาสาสมัครจับตาทุกคนนะคะ
ใช่ครับ <laughs> ชาวจับตา มาที่ผมฝึกอาชีพครับฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยตรงนี้เสร็จแล้วเหรอเฮ้ยเซ็นกันหมดแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โอ้พี่ดีใจจังเลย เดี๋ยวปิดคลิปก่อนดีใจจังเลยเราสองคนตามข่าวการเมืองทั้งที่อยู่ร้านอาหารแล้วก็แบ่งหูฟังกันฟัง <laughs> พี่ชอบรูปพี่ในไอจีมากเลยวะคือรู้สึกเซ็งมาทั้งวันเพราะว่ากูลืมถ่ายรูปแล้วก็พยายามจะคิดว่าไอ้เชี่ยกูจะถ่ายรูปยังไงดีวะแล้วก็คิดออกมาแบบว่าเออชอบว่ะ
แบ่ง ตอนที่ที่รักทำท่าก็คือมีเด็กเสดิร์ดไปแล้วหนึ่งคนตกใจ
<laughs> แล้วไอ้เราก็ยืนโล่งรอมาตั้งนานพอกูจะถ่ายปุ๊บเด็กเดินมา
แล้วก็ตกใจแล้วก็หยุดด้วยนะหยุดเลยทั้งสามคนพ่อแม่ลูก
งงกันหมด
หลีก
ติดตามครับติดตามต่อไปคืนนี้ก็ Official แต่ยังไม่ 100% ใช่ไหมน่าจับตามองโอเคช่วงหาเสียงมันก็ระดับหนึ่งที่เรา
อันนั้นเป็นช่วงรวบรวมข้อมูล
มันช่วง knowledge ที่เราจะต้องเก็บ info ให้ได้มากที่สุดในการที่เราจะคัดกรองว่าโอเคกูจะไปกาให้ใครเสียงเราอ่ะแม่งจะไปลงที่ไหนด้วยแบบวิสัยทัศน์ด้วยอะไรด้วยข้อมูลทุกอย่างที่เราสรุปลงมาแล้วว่าเราเลือกอันนี้อันนั้นมันก็จะถ้าใครติดตามการเมืองทุกวันก็จะรู้สึกว่า recap ทุกอย่างเสร็จปุ๊บ มันก็จะเริ่ม repeat แล้วโอเคเราจับเมื่อเราจับ character ทุกพรรคได้แล้วทุกพรรคไม่ว่าจะเวทีไหนมันจะค่อนข้าง repeat อาจจะมีข้อมูลใหม่เพิ่มอาจจะเห็นด้านใดด้านหนึ่งของพรรคใดพรรคหนึ่งเพิ่มก็โอเคประกอบการตัดสินใจไปไม่ได้อะไรมากแต่ว่าหลังจากเนี้ยแหละมันจะต้องจับตาดูข่าวจริงๆว่า สมการมันจะ อะไรยังไงเล่นแร่แปรธาตุมันจะอะไรยังไงจับตาดูครับต้อง stay tuned ต้องอย่าแผ่วในความหมายที่กูพูดมาเนี่ยคืออย่าแผ่ว ในเมื่อมันเป็นเรื่องน่ายินดีนะเว้ยที่ทั้งประเทศเราอ่ะคนหมู่มากอ่ะทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ทุกคนอ่ะมาสนใจการเมืองมากยิ่งขึ้นเพราะมันคือเรื่องของทุกคนน่ะ ยิ่งเราสนใจมันมากเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะส่งผลดีต่อหมู่มากมากเท่านั้นข้อเสียของบ้านเราทุกคนรู้เมื่อเวลามันโฟโม่มากๆอ่ะแล้วมันจะฮวบไอ้จังหวะที่ฮวบนั่นแหละมันจะอันตรายฉะนั้น เราต้องครองความโฟโม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะโอ้ยนานอยู่อ่ะ นานอยู่อ่ะ
พี่เข้าใจ
ต้อง stay tuned ไปนาน
พี่ว่าพี่ก็น่าจะจับตาดูได้แบบนานอยู่นะ
ๆอืม
เพราะณปัจจุบันพี่ก็ยังจับตาดูข่าวแอมไซยาไนด์อยู่
<laughs> นะรอหมูทอดเรามานั่งฟังข่าวก่อนนั่งฟังข่าวก่อนเมื่อกี้พี่สั่งอะไร
คอสโม ชุดคอสโม
เออ
ไม่ใช่คอสมอสจ้ะ
มันก็บอกเหมือนกันนั่นแหละ
คอสโมโพลิแทน
ว้าวว้าวว้าวคูหานี้นี่เบอร์หนึ่งได้เยอะนะครับกรณิตจากภูมิใจไทยนะฮะส่วนปาร์ตี้ลิสต์เอามาดู อะไรนะ อะไร
คะแนนโหดมาก พี่ดูความต่างของคะแนนดิบัตรเลือกตั้งมันมีให้ลงหลายช่องนะคะ ประชาชนลง3ช่องนั้นก็คือศูนย์หมดอะ
มันเหมือนลงแค่3ช่องจริงๆนะ
ปรากฏการณ์ว่ะ
ก้าวไกลเพื่อไทยแล้วก็รวมไทยสร้างชาติเห็นมาหลายอันแล้วเป็นอย่างนี้หมด
ไม่อย่างน้อยอะเขาจะแบ่งไปให้คนอื่นบ้างแต่นี่คือไม่แบ่งเลย
ไม่อันนี้มันสามขั้วชัดเจนมากคูหานี้ สูสีครับสสเขตคลองเตยเท่าที่ดูมานะฮะเบอร์5คุณเอิร์ธนะครับลูกของคุณอัศวินนี่คะแนนค่อนข้างนำพรรคประชาธิปัตย์นะดูทรงแล้วตอนนี้ต้องลุ้นอยู่2คนแล้วคือ
เหี้ยตกใจ
พิต้าใช่ไหมก้าวไกลกับเอิร์ธเพราะว่าบิ๊กเบนเนี่ยมาเป็นอันดับ3เท่าที่ดูนะฮะ
ใช่พี่ตากับเอิร์ธ แต่ว่าเขตนี้มีภูมิใจไทยมาด้วย
<laughs>
แล้วก็มีคุณกรณิตมาด้วยค่ะมีเบอร์หนึ่ง
สสคนปัจจุบันไม่ใช่ สมัยที่แล้ว
ใช่
มาตรงศูนย์หน่วยเยาวชนครับผมหน่วยเยาวชนคลองเตยคนเยอะอยู่โอ้คะแนนค่อนข้างสูสีนะฮะ
นะ
สูสีมากสูสีมากครับคือคนที่ดูเทปนี้คงรู้คะแนนกันหมดแล้วแหละแต่ในจังหวะของเราเนี่ยคือเราลุ้นมากเพราะในหลายๆหน่วยเนาะแล้วก็ อันนี้มันแค่กรุงเทพและแค่เขตเดียวคือถ้าวัดกันทางประเทศเนี่ยผมว่าในพื้นที่อื่นๆของภาคอีสานหรือภาคเหนือเนี่ย29น่าจะแรง
แต่เรารู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นหมดแหละ
ใช่ใช่
เออ
ปุ๊บปั๊บ ลองสองคนค่ะ ค่ะ ทำเมพอดีคำสองคนนะคะ ค่ะ คอสมอสองชิ้นค่ะ
อืมน้องน้อง โอ้ โหยนี่ดูความแบบนุ่มละมุนของข้าวเลย
ใช่ไหม
มันคือที่สุดแห่งข้าวแล้วจริงๆว่ะส่วนไหนจ๊ะท่านผู้ชม
ส่วนกุ้ง
จัดให้ บับ บับ บับ
ปั๊บ
บับบับ อ่า ชีสให้สุดซอย อื โอ้ความหนึบมันสุดยอดเลยว่ะ
นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราสองคนต้องเพิ่มผักดองเพิ่มผักดอง อ่ะใหญ่
เป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆ
โซเฟียคือเท่าที่วิเคราะห์เนี่ยแปลว่าคนกาสองใจเยอะมาก
ใช่
เพราะว่าดูจากคะแนนปาร์ตี้ลิสต์กับคะแนนสสเขตเนี่ยมันเห็นชัดเจน
มันสวนทางกัน
มันสวนทางกันใช่นั่นแหละครับคืนมาหอนมันของจริงครับ
ใช่ เลือกคนไม่เลือกพรรค
ใช่
อุ้ยคือเมื่อกี้โซเฟียคุยกับพี่อิสระว่าอารมณ์เหมือนแบบอย่างนี้มาแล้วก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ออกไปเลยอะ
เออ
เพราะว่าคะแนนมันกระจุกแบบชัดเจนมากโดยที่ไม่แบ่งใครเลยและคือตอนนี้ยังอึ้งกับคะแนนหน่วยเมื่อกี้อยู่ว่าแบบ
เออ เออเออ
มันมีแค่3ช่องเท่านั้นนะนอกเหนือจากนั้นคือไม่มีเลย
มันจะเดาได้ครับว่าเงินมันไปลงที่ชุมชนไหน
ใช่ใช่แล้วเรากรอบได้ด้วยว่าหน่วยเนี้ยเลือกตั้งอ่ะ
อ่า
ชุมชนไหนโลเคชั่นไหน
มีกี่หลังคาใช่ใช่ใช่ถ้าจะร้องกกตให้สอบนะเพราะแบบมันมีความไม่เหมือนใช่ใช่
ใช่ ไม่สมเหตุสมผลไหมถ้าตามตรรกศาสตร์อ่ะ
ใช่ เออเออ
เราก็เลยแบบมันก็ดีนะแต่เอ๊ะ
อืม
มันมีความเอ๊ะอยู่อะไรลองดูค่ะเผื่อว่าเพื่อนๆหน่วยแต่ละ
เขตอื่นๆเนาะมันไม่คะแนนมันเหวี่ยงไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละเทไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะมีคนที่ทำงานในพื้นที่จริงๆแต่เขาไปอยู่อีกพรรคหนึ่งก็ได้มันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างอยู่สำหรับเขตนี้เราก็เห็นอยู่ว่าคนที่อยู่เนี่ยเขาไปช่วยใครคนที่ทำงานของเขตเนี้ยเขาไปช่วยใครนะครับมันก็พอเดาได้
ใช่ อืม แต่เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะ
อืม
ที่แบบชาวบ้านแม่ๆมานั่งดูการนับคะแนน
ชุมชนตรงนี้เขาใส่ใจมากนะ
ใช่ใช่ถึงจะน้อยแต่มี
ถ้าฝนอยู่แล้วนี่เราจะไปทั่วคลองเตยแล้วนะ
เหลืออีก 13จาก67
อีกนิดเดียว <laughs> ใช่เราจะไปทั่วคลองเตยแล้วนะอีกนิดเดียวกลับมาที่สำนักงานเขตคลองเตยครับกำลังเดินดูอุปกรณ์มูลค่า 6,000 ล้านนะฮะ 6,000 ล้าน 6,000 ล้านครับมาส่งแล้ว3หน่วย
ทั้งหมด100อันนี้คือรวมมาใช่ไหม
เราว่างอยู่นะครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างมาคืน บัตรก็จะอยู่ข้างในหีบที่ล็อกมาฮะเจ้าหน้าที่เยอะมากครับเจ้าหน้าที่เยอะมาก
ประธานเชิญชุดที่5 เลยครับ กนที่มาด้วยกันนะครับเชิญทานอาหารด้านหลังแล้วเสร็จแล้วมานั่งรอที่เต็นท์กั้นหน้าเสาธงนะครับ
อยู่ข้างหลังนี่แบบโอ้โหเป็น แผงนะครับเจ้าหน้าที่เต็มเลยครับแล้วพอเขาตรวจเช็คกันเสร็จแล้วเขาน่าจะขึ้นกระดานนี้ครับเพราะที่ดูจะมีกระดานตรงนี้อยู่ มากันแล้วจ้ามากันแล้วมากันแล้ว ใส่ถุงกันมาเลย โอ้นี่มาแล้วครับ ขึ้นกระบะมาเลย
พี่ครับมาถึงแล้ว
หลังจากที่เรานั่งกันสักพัก
เชิญรับประทานอาหารนะครับที่หน้ารัฐสภา
ก็คือเราได้คำตอบแล้วครับว่าวัฒนาก็มารวมกันที่เขตคลองเตยครับเฮ้ยแต่มีเมื่อกี้ที่เราไปที่อะไรนะตรงวัดอะไรนะ
เป็นจุดเดิม ที่เมื่อเช้านี้นะ คลองเตย 2
อ๋อ
เมื่อกี้
โรงเรียนสามัคคีที่
คลองเตย
ใช่ใช่
เจอน้องกะทิอ่ะ
3
ใช่ใช่ตรงนั้นบัตรเกินนะฮะ
คลองเตย
เกินนะคะ
แต่ไม่เป็นไรเรามีตัวแม่แม่อยู่ตรงนั้นอยู่
ใช่ก็คือมี
คลองเตย
มีกะทิอยู่
เสียงมาว่ามีน้องเอแคร์กับน้องกะทิกำลังแบบไฟ
คลองเตย
ไฟอยู่ใช่บอกว่าให้ไม่รู้ว่า
อยู่
คลองเตย
แต่เขาคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่า
5
ใช่
สองคนนั้นนี่ <laughs> แน่นอน
คลองเตย
ตัวตึงตัวตึง
แน่นอนตัวตึงตัวตึงเอาละครับเขตสุดท้ายใช่ไหมไม่ใช่เขตสุดท้ายดิ
หน่วยเลือกตั้งสุดท้าย
หน่วยเลือกตั้งสุดท้ายมาถึงแล้วครับมาอยู่นู้นมาแล้ว
มาดู มาแล้วจ้า
หน่วยที่สาม
หน่วยที่3พระโขนง
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตบมือกันใหญ่เลยนะเพราะทุกคนอยากกลับบ้านแล้วทุกคนหิวเขารอมานานนะฝนมันตกด้วยฮะคนยังอยู่กันเยอะเลยครับเจ้าหน้าที่เยอะมากหีบสุดท้ายครับหีบสุดท้ายหีบสุดท้ายหีบสุดท้ายเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะรู้คะแนนของคลองเตยแล้วคลองเตยวัฒนา
ใช่ ใช่ Final score
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ตรงไหนล่ะครับอ๋อเห็นแล้ว
อ้าวเห็นแล้วโถกำลังแคนดิดอยู่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอ๊ะเห็นได้ไงวะ
เห็นแล้ว โอ้กล้องแดงซะขนาดนี้
อ๋อเหรอกล้องแดงเลยเหรอโอ้ตายละ
ใช่
เป็นไงครับพี่เห็นผลแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เฮ้ยก็สบายใจสบายใจนิดนึงก็ยินดีเป็นเรื่องราวดีๆครับผม
นี่เรามารอดูนี้ครับพี่ อย่างไม่เป็นทางการ
ดู อย่าไม่เป็นทางการโอเค
ใช่ใช่เดี๋ยวรอเขาเพราะว่าหน่วยสุดท้ายเพิ่งมาก่อนพี่มาประมาณ5
ครับ
นาที
โอเค
ใช่ครบหมดแล้ว
ครับผมเฮ้ยตื่นเต้นจังเป็นการเลือกตั้งที่รู้สึกว่าคึกคักดีจังเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น คึกคักที่สุดแล้วอะของปีนี้
นะ คึกคักจังคึกคักจัง
เวลามันต่อสู้กับอะไรสักอย่างอะเนาะ
ใช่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 ได้กลิ่นความเจริญ สูดเข้าไปให้เต็มปอด
พี่ยังอีกหลายด่าน
โอเคได้เลยเรามาลุ้นกัน
สวศาลรัฐธรรมนูญ
โอเคได้เลย
อีก2 ด่านพี่
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
นี่แค่ด่านแรก
เออ